สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มาพ้อกันนี่เนาะ สบายดีตอนเช้าพี่น้อง พ้อกันตอนเช้ากับบรรยากาศเย็นๆ ฝนกำลังเซาพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ตกเบิดคืนฝนน่ะ น้ำข้างๆ เฮือนก็โฮงพี่น้อง มา มืดมาเลย ฮอดวันที่ 5 เลยพี่น้องเอ้ย ฝนเซาเลยพี่น้อง บรรยากาศ ไอ้ช่วงก็นอนก็ม่วน นอนม่วนเด้อสินะ ฝนตกจังซี่พี่น้องเอ้ย โฮงเบิดละ สิพาไปเบิ่งหลังบ้าน ไปเบิ่งหนอง จอบเบิ่งหนองสาพี่น้อง คืนนี้แมงเม่าก็ออกหลายๆ พี่น้อง เบิ่ง ขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนก่อน เบิ่งหน้าบ้านพี่น้อง ป๊าด แมงเม่าพี่น้อง จนได้ปิดไฟนอนเมื่อคืนนี้นะ แมงเม่า หม่องระเบียงหน้าบ้านนี่พี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่ง จอบเบิ่งหนองสาก่อน เพราะว่าฝนตกแฮง นี่หนองสาออกหลังบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย หนองสาเฮาออกทางหลังบ้าน เพราะว่าเฮือนพ่อนัดหลังบ้านมีประตูอีกทางหนึ่งพี่น้อง พ่อวัดออกมาขายเมื่อกี้ กำแพงก็บ่ทันแล้วดอก มื้อนี้ว่าสิ คันฝนบ่ตก ว่าพ่อวัดว่าสิเฮ็ด สิก่ออันนี้ใส่จัก ให้ได้จักสองล็อก มื้อละล็อกสองล็อกว่าซั่นพี่น้อง ไปจอบเบิ่งหนองสาก่อนพี่น้อง โอ้ มืดมาเลยพี่น้อง ฝนน่ะ หากยังฝุ่น เป็นฝุ่นละอองอยู่นะฝนพี่น้อง ตอนนี้กำลัง 5 โมง 40 นะพี่น้อง แถวนี้ก็แต่กี้ก็เป็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาที่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ด แม่นางน้อยน่ะ แม่ของแม่น้อยเพิ่นเฮ็ดนะ เดี๋ยวนี้หลังจากบ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้วก็ พ่อเฒ่าเสียแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้วก็เพิ่นก็มาสร้างมาสาแบ่งให้ลูกให้เต้า แม่นเบิดแหละพี่น้องแถวนี้ แม่นเบิด บ้านพักเพิ่นก็มีคนมาเช่าเด้อ พนักงานป่าไม้เพิ่นมาเช่า เอาจักหน่อย มื้อนี้คันเอาแล้วเห็ดออกเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดก็สิพอมีกินอยู่ดอก คันออกเด้อ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง เฮือนพ่อหวันก็บ่แม่นเชิงในเมืองดอก นอกชานเมืองว่าซั่นซะ มีทุ่งไฮ่ทุ่งนา มีป่ามีดง ปลา น้ำหนองสาหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย นะ เดี๋ยวพ่อหวันสิเอาอาหาร หัวอาหารให้ปลากินก่อน นี่น้ำหลายเด้อ ตกสองมื้อติดเลยพี่น้อง ฮอดวันที่ 5 ว่าซั่น อุตุนิยมเพิ่นบอก หัวอาหารเปียกบ่ได้บ่จักเนี่ย นี่ น้ำเริ่มหลายแล้วพี่น้องเอ้ย ปูปลานาน้ำ เลี้ยงไว้พอได้กิน แก้ไขชีวิตประจำวัน แก้ไข เวลาไปตลาดบ่ท่วงบ่ทันกัน ถือแหลงมาหว่านพี่น้องเอ้ย พอได้ป่นได้แจ่ว อยากกินก้อยก็กิน ซั่นนะพี่น้อง ถือว่าสิปล่อยไว้ มันก็ดีอีกอย่างหนึ่ง เฮาบ่ได้ไปหาซื้อ เวลาแขกคนมา หมู่กองมา ก็พอได้เอาแหหว่านลงมาหว่านให้ต้อนรับเพิ่น เริ่มขึ้นหน้าน้ำแม่ปลาพี่น้องเอ้ย แล้ววันสิโหยหัวอาหาร โหยหัวอาหารให้กิน ขึ้นมาข้างเทิงนี่พี่น้อง ก็ที่เป็นที่ของแม่เฒ่าเลยพี่น้องเอ้ย ที่ของยายนิดเพิ่น แม่นบ่ได้พี่น้องเท่านี้ ที่เป็นไฮ่นา ประมาณเฮกตาร์ปลายนี่แหละของเพิ่นน่ะ ของแม่เฒ่าน่ะ ส่วนข้างหน้าเพิ่นก็แบ่งให้ลูกให้หลาน แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกให้ลูกให้หลาน มันยังเหลือข้างหลัง ອາກາດເຢັນດີເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ຝົນຕົກແຍະໆ ປ່ອຍໆຢູ່. ນັ້ນ ເຮືອນພໍ່ຫວັນກໍຢູ່ພຸ້ນ ໃນບົກ ປາກໍເລີ່ມຍຸບຍັບຍຸບຍັບມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕບໍ່ທັນໃຫຍ່ ເພາະວ່າປີກາຍດູດໜອງ ດູດໜອງແຫ້ງເລີຍ ດູດໜອງຈົນແຫ້ງ ໂຕໃຫຍ່ປາສີຂ້າງມັນບໍ່ເຫຼືອພີ່ນ້ອງ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປ ໄປຈິບກາເຟກັນບັດນີ້. ຈິບກາເຟກໍຊິໄປ ຄັນວ່າຝົນ ກະເບິ່ງຝົນບໍ່ຕົກກໍຊິສົມປູນຈັກຄຸສອງຄຸແຫຼະ ກໍ່ກຳແພງຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂາກໍ ເພາະວ່າກໍຍ່າງໄດ້ແຫຼະ ຫາກຍັງເຄືອງໆຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຝົນແຍະມາອີກແລ້ວ ເອົາລົດຈັກລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິໄປຊື້ນ້ຳເຕົ້າຫູ້ກັບອັນເຂົ້າຈີ່ມາໃຫ້ນ້ອງນັດ ຈະໄປໂຮງຮຽນ. ໄປ ເອົາໄປພີ່ນ້ອງ. ຝົນນ້ຳປຽກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເດີພີ່ນ້ອງ ຈອດໃນເມືອງເດີພີ່ນ້ອງ. ດຽວອັດປະຕູກ່ອນນະ ຫົນທາງ ຝົນແຍະໆ ພີ່ນ້ອງ. ກໍມາຮອດໄຟແດງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາຮອດຮ້ານນ້ຳເຕົ້າຫູ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຟແດງໄກເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງ 2 ຫຼັກ 2 ໂລພີ່ນ້ອງ ມາຊື້ນະ. ຮ້ານເກົ່າເຈົ້າເດີມພີ່ນ້ອງ ມີນ້ຳເຕົ້າຫູ້ກັບໄອ້ເຂົ້າຈີ່ປາເຕ້. ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແມ່ຄ້າເອົານ້ຳເຕົ້າຫູ້ໃຫ້ ເຕົ້າຫູ້ຖົງເທົ່າໃດ?
ຖົງໜຶ່ງ 5000.
ເອົາສອງຖົງເລີຍ.
ໂດຍ.
ແລ້ວເຂົ້າຈີ່ສອງກ້ອນ. ໂດຍ. ປາເຕ.
ເອົາກ້ອນອ່ອນຫຼືແຂງເນາະ?
ເອົາກ້ອນແຂງເລີຍ ກ້ອນແຂງ.
ໃສ່ຄົບເບິດເລີຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳເຕົ້າຫູ້ເພິ່ນຂາຍ ເຂົ້າຈີ່ເພິ່ນກໍເຈົ້າເກົ່າເຈົ້າເດີມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງ ມີຂາຍປາເຕນັ້ນເນາະ?
ຊີໝາຍ ຊີໝາຍ.
ເອີ ຊີໝາຍ.
ໂດຍ ອັນນີ້ປາເຕນີ້.
ອໍ ເອົາເຂົ້າຈີ່ຊີໝາຍເດີ.
ໂດຍ ເອົາລວມ
ເອົາລວມ ເອົາລວມກັນ ລວມກັນ. ແຕ່ເຊົ້າພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ອັນນີ້ເພິ່ນເອີ້ນຊີໝາຍ ໂຕເປັນກ້ອນນີ້ເອີ້ນປາເຕເນາະ.
ໂດຍ ໂຕນີ້ຫາປາເຕ.
ອັນນັ້ນ ເຄື່ອງປຸງເພິ່ນ ນີ້ຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງ
ຫຼາຍຢ່າງໃສ່.
ມີແຈ່ວນຳພີ່ນ້ອງ ໝາກແຕງເນາະ.
ໂດຍ.
ໝາກແຕງ ອັນນີ້ເປັນໝູຍໍ ປາໃສ່ກະຈີ ຊື້ໄປສອງກ້ອນ ໃຫ້ນ້ອງນັດກິນກ່ອນໄປໂຮງຮຽນພີ່ນ້ອງ. ມານ້ຳເຕົ້າຫູ້. ໂອເຄ ເດີພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນປາດ ປາດແລ້ວເພິ່ນເອົາປາເຕໃສ່.
ຕາແຊບບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ພິກອັນບໍ່ຕ້ອງ ບໍ່ໃສ່ຫຼາຍກໍໄດ້ເດີພິກເດີ ຢ້ານລູກຂ້ອຍກິນບໍ່ໄດ້. ນີ້ ອັນນີ້ຊີໝາຍ ອັນນີ້ຊີໝາຍ ຊີໝາຍໃສ່ ນີ້ສັ່ງເພິ່ນເຮັດລວມມິດ ຊີໝາຍປາເຕ.
ເອົາເມືອກິນກ່ອນ ຖືກໃຈລະມື້ໜ້າຫັ້ນເຮັດໝົດໃໝ່ອີກ.
ຂາປະຈຳມາລະ ມາກິນເລື້ອຍໆຢູ່. ແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ ເຕົ້າຫູ້ສອງຖົງ ກະຈີ່ສອງຖົງ 20,000 ກີບຕໍ່ບ່າວ. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ໄປ.
ເອົາ ໃສ່ແລ້ວບໍ່?
ໃສ່ຖົງໃຫຍ່ ຂ້ອຍໄປບໍ່ໄດ້. ໄປໄດ້ພີ່ນ້ອງ ໄປກິນນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກະຈີ່ສອງກ້ອນ ກະຈີ່ປາເຕ ແລ້ວກະນ້ຳເຕົ້າຫູ້ສອງຖົງ. ຝົນກໍຕົກມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຟ້າວເມືອໃຫ້ນ້ອງນັດ. ໂອເຄ ເຈີກັນທີ່ບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າຈີ່ ນ້ຳເຕົ້າຫູ້ນີ້
ນ້ຳເຕົ້າຫູ້ ເຂົ້າຈີ່.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນກັບນ້ອງນັດພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ເບິດສູ່ຜູ້ທຸກຄົນເດີ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ ກິນເຂົ້າຈີ່
ເຂົ້າຈີ່ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າຈີ່ເຊໂນພີ່ນ້ອງ.
ເພາະວ່າເພິ່ນຊື້
ຝົນກໍຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຝົນກໍຕົກ
ຝົນຕົກແຮງໆ ພີ່ນ້ອງ. ແຊບບໍ່ນ້ອງນັດ?
ແຊບ.
ທັນໂຮງຮຽນຢູ່ບໍ່ເນາະ ຫຼືວ່າຝົນຕົກແບບນີ້ ນຸ່ງເສື້ອກັນຝົນແລ້ວເນາະລູກເນາະ.
ໂດຍ ເພາະວ່າມັນຮ້ອນແຮງ.
ຮ້ານຄ້າປະຈຳຫັ້ນແຫຼະ. ຝົນຕົກແຮງພີ່ນ້ອງ. ແຊບ ມີໄສ້ນຳ.
ແຊບບໍ່ນະ?
ແຊບ.
ປາຂອງ
ກັດໂລດ. ຄຳໃຫຍ່ເນາະ ມັນກໍຄຳໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ຢູ່ຕັກ
ແມ່ເຈົ້ານະລູກ
ສອງສາມເທື່ອ.
ມັນກໍຮູ້ ບໍ່ຮູ້ເລີຍນະ.
ຫວານໂພດບໍ່ຂອງເຈົ້າຫັ້ນ?
ບໍ່ຫວານ.
ນ້ຳຕານ ຂອງຂ້ອຍຫວານຢູ່ ຫວານຢູ່.
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ
มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง มาเด้อแม่ๆ มากินนำน้องนัท แม่แอดนำเด้อจ้า
ข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
ยังอยากกิน
รอเถอะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวาน BTS ด้วยจ้า ฝากช่องพ่อหวาน BTS ด้วยพี่น้อง
พ่อก็จะฝากช่องพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อจ้า ทุกคน บ๊ายบาย